มันชอบ ถ้าลุงอุ้มเนี่ยมันชอบมากเลย ทำอะไรมันก็ชอบไปหมด จะเขาชอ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 พอแล้วลุง รำคาญ เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกจริง
เฮ้ย
ลูกจริงพาเพลิง
เฮ้ย
ลูกจริงพาเพลิง
เฮ้ย
อะลูกจริงพาเพลิง
เฮ้ย
อะลูกจริงพาเพลิง ตะดึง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  มักหลาย
ดึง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  บึ้ม บึ้ม บึ้ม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  โอ้ วู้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  โอ้ มันมันมัน มันญี่ปุ่น จะไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปบอกป้าสายไป ป้าสาย ป้าสาย
ป้าสายย้านเครื่องบิน ป้าสายย้านเครื่องบิน บ่ได้ไปหรอก
น่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไม่ได้ไปหรอก
ดึงดึงดึง
พ่อหนูน่ะ กลัวเครื่องบิน
ดึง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  จัดมัน จัดมัน จัดมัน
คันแข้วค่ะ
จัดมัน จัดมัน มันจัดมัน จัดมัน มันจัดมัน จัดมัน จัดมัน จัดมัน
คันแข้วค่ะ
จัดมัน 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 เต้น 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 เต้น
ไอ้กัดมันแล้วมันไม่ร้องเลย
เต้น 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 เต้น